สวัสดีครับ วันนี้ผม มาสอนวิธีการ ตั้งค่า หน้าจอ ของ FORD NEXGEN ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นการตั้งค่า วัดรอบเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้เป็น Ford Ranger นะครับ NextGen นะครับ ของผมเป็นรุ่นสปอร์ตนะครับ วันนี้ พอดีว่ามีคน ถามครับว่า ตั้งค่าหน้าจอวัดรอบเครื่องยนต์ให้ขึ้นบนหน้าปัด เรือนไมล์ทำยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาทำให้ดูเลยครับ เริ่มต้นนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์เลยครับ เนี่ยนะครับ พอสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จแล้วนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเขาจะให้ กด โอเคเข็มขัดนิรภัยนะครับ กดไปเลยครับ อ่าอันนี้ขึ้นหน้าปัดนี้แล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันไม่มีรอบเครื่องยนต์เห็นไหมฮะมันมีแต่ ไมล์วัดรอบความเร็วนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ปุ่ม เมนูนะครับ ด้าน ขวามือของพวงมาลัยนะครับ ให้กดรูปสามเหลี่ยมนะครับ อ่าไม่ใช่กดรูปสามเหลี่ยมกด ปุ่มสามขีดนะครับ กดปุ๊บ หนึ่งครั้งนะครับ เป็นเมนูนะครับ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับ การตั้งค่านะครับ สามารถเลื่อนนะครับ เลื่อน เลื่อนเลือกไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ พอกดโอเคปุ๊บนะครับ เนื้อหาบนหน้าจอเห็นไหมฮะแล้วก็ มุมมองคลาสสิกนะครับ ให้เลือกไปที่เนื้อหาบนหน้าจอนะครับ กดโอเคครับ พอกดเนื้อหาบนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับให้ เราเลือกไปที่ ตำแหน่งนะครับ มาตรวัด ทางด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ มาตรวัดทางด้านซ้ายนะครับ ให้กดโอเคนะครับปุ๊บ นี่นะครับ พอเรากดโอเคแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มาตรวัดทางด้านซ้ายนะครับ มันจะมีคำว่าไม่มีและมีคำว่ามาตรวัดรอบนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาที่ตำแหน่งมาตรวัดรอบนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ พอกดโอเคเสร็จปุ๊บได้แล้วนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ พอกดโอเคเสร็จเราก็ กดที่ สามขีดนะครับเมนูกดออกไปเลยครับ ขึ้นแล้วครับ เห็นไหมครับ วัดรอบเครื่องยนต์ของ FORD NEXGEN ตัวนี้จะเป็น จะเป็นกราฟนะครับจะจะไม่ได้เป็นจะไม่ได้เป็นอ่า จะไม่ได้เป็นเข็มนะครับนี่นะครับนี่คือวัดรอบเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวผมจะเล็งลองเร่งเครื่องให้ดูนะ เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับ วัดรอบเครื่องยนต์ขึ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้เป็นการสอนวิธีการตั้งค่าวัดรอบเครื่องยนต์นะครับให้ นำสเกลวัดรอบเครื่องยนต์ขึ้นบนหน้าปัดนะครับ โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับสวัสดีครับ